มาอะไรอย่างนั้นถ้าหนูพูดจริงๆอ่ะบิ๊กเอ็มมันเละกว่านี้อีกแต่หนูไม่อยากพูดหนูไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน
จริงๆพี่โอ๊ตมีวันนั้นน่ะแม่เขาอะแม่ลีน่าเป็นคนโทรโทรหาเขาเองแค่ครั้งเดียวถามเขาว่าได้รับเงินเนี่ยเขาบอกได้รับจากพี่ลินเมื่อวันที่ยี่สิบสามแล้วก็ไปลงทุนทำเครื่องสำอางพวกครีมแล้วก็พวกสบู่ไปล้านห้าแล้วทำไมวันนี้บิ๊กเอ็มมาพูดอย่างเงี้ยว่าไม่ได้รับ
ค่ะ ค่ะ ก็นั่นแหละก็ทุกคนทุกคนก็เซอร์ไพรส์เสียใจหมดอะค่ะในสิ่งที่น้องพูดอะ
เอ่อพี่พี่โอ๊ตเนี่ยเอ่อคุณลินลดาเนี่ย ได้รับเงินจากพี่โอ๊ตไปจริงแล้วพี่โอ๊ตก็ให้ลินลดาไปจริงใช่ไหมคะ
ก็เขาก็เอาไปแล้วอะค่ะแม่แต่คนนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งแล้วล่ะค่ะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ต้องไปเคลียร์หรือหรืออะไรอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วอะ หนูก็ งงเลยที่เขาพูดอะไรอย่างนี้เขาโดนบีบเขาโดนอะไรหนูก็หนูเสียใจนะเนี่ย
แต่ตกลงพี่โอ๊ตเนี่ยถูกลอตเตอรี่จริงๆใช่ไหมคะ
มันก็มีหลักฐานหมดอะค่ะแม่
อ่าแล้วก็ให้เงินลินลดาไปแล้วสิบสองล้านจริงๆใช่ไหมคะ
เขาก็เอาไปแล้วอะค่ะ
แล้วลินลดาไม่ได้ให้เขาบอกแค่ถ่ายรูปแล้วเอากลับอย่างนี้พี่โอ๊ตสามารถ
อันนี้หนูไม่ อันนี้หนูไม่รู้ค่ะ
แต่ว่าพี่ให้ให้ลินลดาไปเพราะว่ามันมีคลิปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตจะไม่ออกมามาแถลงข่าวเหรออย่างนี้ก็พี่โอ๊ตจะเสีย แต่แม่บิ๊กเอ็มไปไปให้การกับณวัฒน์บอกว่า งานเงินเอาคืนไป พี่โอ๊ตจะทวงกับลินลดาให้เขาหรือเปล่า
อันนี้หนูหนูไม่หนูหนูไม่ทราบนะคะแม่เดี๋ยวต้องต้องคุยอีกทีหนึ่งเพราะว่า เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งดีกว่าค่ะแม่หนูก็ปวดหัวเครียด
ไม่สรุปแล้ว
ไม่รู้อะไรต่ออะไรนักหนา
พี่โอ๊ตต้องยืนยันนะพี่โอ๊ตถูกไม่งั้นนะคน
ค่ะ
นักข่าวอะทุกสำนักเลยเขาลงข่าวว่า บิ๊กเอ็มถูกแม่ก็ลงข่าวว่าบิ๊กเอ็มถูกแต่ถ้ามัน
ค่ะ
มันถูกจริงๆแล้วเราให้ลินลดาไปจริงก็ ลินลดาต้องออกมาชี้แจง
ค่ะ
นะ ลินลดาอยู่กับพี่หรือเปล่าตอนนี้
ค่ะ ไม่ไม่อยู่ไม่อยู่ค่ะไม่อยู่
อ๋อโอเคเดี๋ยวแม่แม่แม่มีเบอร์เขาเดี๋ยวโทรหาเขาเอง
ค่ะค่ะ
จ้ะณวัฒน์อิสระไกรศีล คุณโกหกคุณตอแหลคุณไปพูดบอกว่า เขาโทรหาฉันสิบกว่าครั้งฉันไม่เคยพูดมึงอย่ามาตอแหล มึงอย่ามาตอแหลนี่พี่โอ๊ตก็บอกว่าถูกจริงๆให้ลินดาดาไปจริงๆมึงเลิกสร้างเรื่องได้แล้ว เลิกสร้างได้แล้ว เดี๋ยวกูฟังลินดากูไม่เคยพูดว่ากูโทรไปหาเขาสิบกว่าครั้งเขาโทรหากูกูไม่เคยพูดมึงน่ะตอแหลนะวัด กูบอกว่ากูโทรไปหาแม่บิ๊กเอ็มแล้วเขาก็บอกว่าได้เงินแล้ว แล้วก็บิ๊กเอ็มเสียใจมาก ต้องไปอยู่ในป่าไปขับเสียใจแม่ก็เสียใจแล้วคนที่บอกว่าบิ๊กเอ็มจะฆ่าตัวตายคือคุณเพชรพันปีโทรมา มึงอย่ามาโกหกตอแหลใส่ร้ายเวลามึงพูดอะไรอ่ะอย่ามาใส่ร้ายกูกูฟ้องมึงนะกูเอามึงเข้าคุก กูเหลืออดแล้วนะมึง มึงจะสร้างเรื่องกลบกระแสมิสยูนิเวิร์สสร้างไปอย่าเอากูไปยุ่งเกี่ยว ที่กูโทรไปหาแม่บิ๊กเอ็มเพราะกูอะไม่เชื่อว่าบิ๊กเอ็มไม่ได้ตังค์กูเลยไปขอเบอร์ นักข่าวหามาให้กูกูโทรไปแค่ครั้งเดียวตรงกับที่แม่บิ๊กเอ็มพูดมึงไอ้ณวัฒน์มึงอะโกหก มึงใส่ร้ายกูกูเอามึงเข้าคุก เดี๋ยวหาหาลินลนีเนี่ย เขามีส่งคนที่ส่งคลิปส่งภาพให้ฉันคือลินลนี มึงโกหกตอแหลเก่ง กูแค่โทรไปหาแม่บิ๊กเอ็มตรงตามที่เขาบอกครั้งเดียวมึงอย่ามาตอแหลอีณวัฒน์ มึงเลวมากมึงนึกว่ามึงทำอย่างนี้กูฟ้องมึงไม่ได้เหรอ กูไม่ได้กลัวมึง เลวมาก ก็แม่บิ๊กเอ็มก็บอกว่าได้บอกฉันว่าได้ไปแล้วหกล้าน แล้วก็ไปลงทุนกับคุณลิลนีทำครีมกับทำสบู่ไปแล้วล้านห้า โอ้โห เดี๋ยวจะหาคนชื่อลิลนีเนี่ย เขามีส่งไลน์ส่งคลิปมาให้ฉัน แม่บิ๊กเอ็มมาโทรมากูโทรไปหาเขาแค่ครั้งเดียวแต่มึงเนี่ยไปตอแหลไปตอแหลบักสิบกว่าครั้งกูไม่เคยพูดมึงเอาที่ไหนเอาหลักฐานมา เอาหลักฐานมา เออเลวมากมึงเนี่ย เลวที่สุด กูหาลายลีลานีอยู่ เพราะแม่บิ๊กเอ็มอ่ะ เขาขอเบอร์ฉันแล้วเขาก็เอาให้ลีลานีให้ลีลานีโทรหาฉันเดี๋ยวกูหาในนี้ หมอดูลีลานี หมอดูอ่ะวันนั้นเขามีโทรมาหาฉันนะ เดี๋ยว ฉันมีเมมเบอร์ไว้นะ แล้วแม่บิ๊กเอ็มก็โทรมาบอกว่าแม่แม่ลีน่าไม่ไม่ไม่รับโทรศัพท์เขาโทรมาแล้ว โอ้โห พวกนี้น่ากลัวมากเลยเนาะ น่ากลัวมากเลยนะ กับคำ ถ้าแม่บิ๊กเอ็มมาพูดถูกกูโทรไปครั้งเดียว โทรไปครั้งเดียวไปถามไว้แน่ใจก่อนที่กูจะมาเล่าข่าวแล้วกูก็ขอเอกสารเป็นคลิปอะไรเนี่ยส่งให้นักข่าวแล้วนักข่าวก็เอาไปลงมีคลิป นี่นะดีเนี่ย โอ้โห มึงพยายามทำทุกอย่างเลยนะ พยายามทำทุกอย่างเลยนะ กูโทรไปครั้งเดียวแม่บิ๊กเอ็ม แค่นั้นแล้วกูไม่เคยพูดสิบกว่าครั้งมึงนั่นแหละไปแต่งเรื่องเอง มึงนั่นแหละไปแต่งเรื่องเองกูไม่เคยพูดว่าสิบกว่าครั้งอีสัตว์ โอ้โหไม่เคยเจอคนแบบนี้เลย เดี๋ยวหาลายลิลนีก่อน จะให้คุณผู้ชมดูว่าเขาส่งเอกสารต่างๆมาให้ฉัน ชื่อเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวหา อยู่ในไลน์มันเยอะไง เดี๋ยวหาเบอร์ ไลน์ของลินก่อน หาไลน์ของลินไม่เจอ เดี๋ยวจะโทรหาคนนี้สิ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะหาลินแล้วมาไล่ใหม่
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณ